อ่าสวัสดีครับมาวิน มาวินสวัสดีครับ หนูทำอะไรครับ ฮะ
ว้าว
เรียงสี เรียงสีตาม
เท่มาก
ตามเลขาคณิต อ่า เก่งมากเลยอ๋ออันนั้นสีอะไรอ่ะ เมื่อกี้ที่มาวินหยิบอ่ะ
สี
green
แดง
green
ไม่ใช่ green red
อ่า อันนี้ red โอเค very good
มาต่อใส่กันดีไหม เล่นดิ เล่นชม
พอพรทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ
หยุด
สวัสดีค่ะก่อนลูก ไหว้สวยๆก่อน
เลี้ยงเลี้ยง
สวัสดีค่ะนะคะ หนูทำอะไรคะ
เลี้ยงเหมือนเมื่อกี้
ต่ออะไรคะ
ตัดจะให้
ต่อตัวเลขไหนเรียงไปแล้วก็พูดไปด้วยสิ
เขียว
zero
เขียว
zero คือ
เขียว
zero คืออะไรคะ
สู
เลขศูนย์ต่อไป one
สวยมาก
one เลขอะไรคะ one เลขอะไรลูก
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ่ะต่อไป two two เลขอะไร
เลขสอง
เลขสองอ่านไปด้วยลูก three
สี่
เลขอะไรคะ เลขสามเก่งมากอ่ะเล่นไปเรื่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูไปดูคนอื่นก่อน อ่า ฟ้ากับน้องฟ้ากับนิดาเล่นอะไรกันคะ สร้างบ้าน โอ้โห บ้านสวยจังเลยอ้าวล้มแล้ว เราจะทำยังไงให้บ้านมันมั่นคง เราจะทำยังไงดีดูซิอ่า จะตั้งยังไงให้มันเป็นมั่นคง เห็นไหมในตัวบ้านมีภาษาอังกฤษด้วย เห็นเปล่า เออ นั่นแหละ ท่องภาษาอังกฤษไปด้วยลูกเอ้ย อ้าว กลุ่มนี้ทำอะไรกันคะ กลุ่มนี้
เฮ้ยทำไร
ทาน ทัน กันชัย ชุ่ม สวัสดีค่ะ พร้อมๆกัน พนมมือสวยๆลูก
ครับสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีนะคะอาท่อหรอกเหรอคุณครูนึกก็ทัน อ่า คุณครูจะถามว่ากลุ่มนี้ทำอะไรกันอยู่คะ ทำอะไรคะลูก
ที่มันล้มแล้วล้มพร้อมกัน
อ๋อเขาเรียกโดมิโน
ใช่ดูไปนู่น
อ่าโดก็เรียกโดมิโนนะคะ ทำให้ล้ม
นี่ถ้าเราทำตรง
อ่าเด็กๆก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อนะคะ ในการ
ดึงดึงอย่าให้ล้มอ่ะ
วางของให้ไม่ให้ล้มนะคะ อ่า เรียงไปเรียงไปทีละคนสิลูก อ่า เรียงไปทีละคน
นี่ตัวเ
บอกไปด้วยว่า อันนั้นมันสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ
นี่ครูเก่งคะดู
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไง
นี่ดูสร้างอะไร
sky อะไรคะ
สกายเลอร์
sky blue ไม่ใช่ sky เดอร์ sky blue
สกายบู
อันนั้นคือสีอะไรคะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นคือสีอะไรชุ่ม ชุ่มคือสีอะไรลูก
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง
Yellow
อ๋อโอเค very good
ครูเก่งดู
อ่า ต่อไปสีอะไรท่อ ท่อ
Yellow
เดี๋ยวก่อนสีที่มือท่อสีอะไรคะลูก ท่อสีที่มือท่อสีอะไร สีอะไรลูก
น้ำเงิน
น้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไง blue โหเก่งอ่ะทันเก่งอ่ะ ไปหาทันดีฝ่าอ่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวคุณครูมาชมใหม่
ครูเก่ง
สวัสดีครับทัน
ว่าไงครับค เก่ง
เฮ้ยพนมมือสิเราเป็นคนไทยแหม
เก่ง
ทำเอาทำดีๆทำดีๆพนมมือหลังตรงๆพนมมือสวยๆก่อนลูกพนมมือก้ม ก้มอ่าโอ้โห งามเชียทำอะไรคะลูกทันทำอะไรคะ
ต่อเลยกอไก่กอไข่
อ่าต่อยังไงอ่าได้กอไก่หรือยัง
ยังเลย
ทำไมถึงหาไม่เจอ
ก็ยังไม่ออก
อ๋อค่อยๆดึงลูกอ่ะเดี๋ยวก็ดึงได้นะลูกเก่งนะเดี๋ยวคุณครูมาหาใหม่นะ
ได้
ต่อให้เรียบร้อยนะคะกอไก่ถึงอะไรนะ
ฮอนฮู
อ่ามีกี่ตัวพยัญชนะไทยมีกี่ตัว อ้าวโหโหไม่ใช่ที่คุณครูสอนมีกี่ตัว
มีสี่สิบสี่ตัว
เท่าไหร่นะลูก
สี่สิบสี่ตัว
โอ้โหเก่งจังเลยไหนกดไลค์ให้ตัวเองหน่อย
ก็เลย
สุดยอดเอ้ยนั่นมันนะโอเคโอเค อ้าวสมยศนั่งใกล้กันสมยศเล่นอะไรลูกสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดี
อ่ะพนมมือพนมมือแล้วก็ก้มลงไปอ่ะครับหนูหนูเล่นอะไรลูก
เล่นไหนเล่น
เล่นของเล่นตัวอะไรเล่นอะไรมันเล่นก็คืออะไร
ตัวเลข
ตัวเลขใช่ไหมคะการบวกลบตัวเลขบวกคือการเพิ่มหรือการลดคะ
เพิ่ม
การเพิ่มจำนวนลบคือการอะไรคะ ลดลงใช่ไหมคะลบคือการลดลงเก่งมากลูกอ่ะเล่นไปนะเดี๋ยวคุณครูจะสังเกตนะคะ อ่าเด็กๆคะ เด็กๆเด็กๆคะ กิจกรรมนี้กิจกรรมอะไรคะ อ่ากิจกรรมเล่นตามมุมส่งเสริมให้เด็กทุกคนมีความรักและสามัคคีกันนะคะรู้จักแบ่งปันนะคะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ฝึกทักษะการคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ค่ะเด็กๆบ๊ายบายพ่อแม่หน่อยลูกเด็กๆบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยอ่าฝากกดไลค์กดติดตามหน่อย
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ค่ะ